ดาวรุ่งอย่างที่บอกมีดาวรุ่งมานะครับเป็นนักร้องจากแกรมมี่โกลด์ครับคว้าแชมป์นะครับมีตำแหน่งมาแล้วจากรายการแชมป์คว้าไมค์คว้าแชมป์ซีซั่น4ปีที่2นะครับเวทีเดียวกับน้องเปาเปาวลิตเลยซึ่งวันนี้ เขาก็มาร่วมกับเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเจมส์ชินกฤษครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห หล่อไหมครับน้องเจมส์หล่อไหม
ครับ ขอบคุณมากครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเจมส์แนะนำตัวสักนิดนึงก่อนดีกว่า
ครับ ผมเจมส์ชินกิจครับ เป็นนักร้องน้องใหม่ค่ายแกรมมี่โกลด์ครับไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันครับ
โอ้โห พูดแค่นี้แม่ยกนี่ ขนลุกขนพองเลยนะ
ผมได้ทุกรุ่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อะไรนะครับ
ได้ทุกรุ่นครับ
ได้ทุกรุ่นเลย
ครับผม เพราะว่าน่ารักทุกคนวันนี้
ฮะ น่ารักทุกคน
ครับ
พี่อยากได้ยินเสียงร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับผม เอาเพลงอะไรเอ่ย
เอาเพลงอะไรดีปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อย สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้อง เอ่ยล้ำคำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคำอะไร
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
ขอบคุณครับ
อ่ะ คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วอย่างนี้พอได้นะผ่านไหมผ่านไหมครับ
ครับ
โอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดมีผลงานหรือว่ามีรายการอะไรมาบอกพวกเราเดี๋ยวเราตามไปเชียร์
ก็ ได้ครับยังไงก็อย่าลืมติดตามครับไม่เกินเดือนพฤษภานี้ยังไงก็มีอัลบั้มแรกให้ติดตามกันแน่นอน
นะครับ ครับ โอเควันนี้ขอบคุณน้องเจมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มาถึงศิลปิน ชื่อดังมากนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอ๊อฟสุพนัท AF ครับ
เชิญตรงกลางเลยครับ
โอ้โห
ตกใจหมดเลยนะฮะ
ตกใจ
ชื่อออฟนะครับไม่ได้ชื่อดังนะฮะ แม่ก็ไม่ดังเท่าไหร่หรอกครับแต่ขอให้ทุกคนรู้จักก็พอแล้ว
มีใครไม่รู้จักบ้างไหมดังจะตายใช่ไหมครับโอ้ไหนใครเป็นแฟนคลับมาเชียร์พี่ออฟหน่อยส่งเสียงหน่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวทักทายแฟนคลับนิดนึงก่อนดีกว่าครับ
ก็ตื่นเต้นนะฮะ
ครับ
ตื่นเต้นตั้งแต่ออกมาจากบ้านแล้วเพราะว่า ตื่นเต้นจนต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มาข้างหน้า
มันต้องมีสาเหตุทำไมอะครับ
<laughs> มีสาเหตุเหรอครับก็เช็คเรตติ้งครับผม
เช็คเรตติ้ง
ใช่จริงๆมาเกือบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าพอนั่งมอเตอร์ไซค์มาคนทักตลอดทางเลยเอ้า
ทำไมอ่ะ
อย่างนั้นเลยผมก็งง
ไม่ดีใจอ่ะเขาจำได้หมดเลยนะ
ผมดีใจนะแต่ผมก็งงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ยังไงก็ต้องเข้าเรื่องเลยก็ต้องขอขอบคุณ
อ่ะครับ อ๋อที่ผ่านมานี่คือเกริ่นอยู่
จะเกริ่นๆครับผมแนะนำตัวอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณนะครับผมทั้งผู้ใหญ่ใจดีจาก b t แท็กยามาฮ่านะครับผมแล้วก็ดาราเดลี่ด้วยนะฮะที่ให้โอกาสดีๆกับสังคมนะครับทำให้แฟนคลับของทุกๆคนในวันนี้ได้มาแล้วก็ได้ของดีกลับไปด้วยเพราะว่าเป็นของที่หายากด้วยนั่นคือโขนไทยนั่นเอง
ครับ ครับผม ใช่แล้ว
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนิมิตหมายดีเนาะที่ทำให้เราได้อนุรักษ์ นะฮะแล้วทำให้ศิลปินเนี่ยได้อานิสงส์ในการดูโขนไปด้วยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อเลยว่าหาโอกาสยากมาก
อืม
จริงไหมฮะบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าศาลาเฉลิมกรุงอยู่ข้างๆลีโอสยามนี่เอง
แต่มาลีโอสยามตลอด
มีไหมครับ มีคุณแม่ผมเองนี่แหละมาลีโอสยามตลอดชีวิต
มาเที่ยวตลอดเลย
ไม่รู้ว่าศาลาเฉลิมกรุงอยู่นี่
แต่ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้รู้แล้วครับ
คราวหน้าพาคุณแม่มาถูกเลยใช่ไหมครับ
เราน่าจะพาคนอื่นๆมาด้วย
โอ้โห
จะพามาแบบเพราะว่าที่ไหนมีของดีที่นั่นก็คู่ควรนะฮะก็ควรที่จะแบบว่าบอกต่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ปากหวานเนาะ อยากให้พูดอะไรถึงแฟนคลับที่มาชมโขนด้วยกันในวันนี้สักนิดหนึ่งครับ
ได้ก็ รู้สึกดีแล้วก็ตื่นเต้นประทับใจกับโขนไทยมากนะครับที่
ครับ
ยังอยู่ ให้พวกเราได้ชื่นชมถึงทุกวันนี้
ครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวรรณกรรมวรรณคดีไทยแบบนี้ที่หายากมากนะครับเคยเจอคนต่างชาติไหมครับ เคยเจอไหมฮะต้องมีโอกาสเจออยู่แล้ว รับรองได้เลยว่า นี่คือเสน่ห์ของประเทศไทย
อืม
ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเจอคนต่างชาติเราได้ดูแล้วกับโขนไทยเนี่ยเราจะได้บอกต่อได้ว่าเสน่ห์ของไทยคืออะไร
อ่าใช่เลย
ว่าโขนไทยเราดียังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าใครมีบัตรแล้วเข้าไปดูชั่วโมงครึ่งห้ามหลับด้วย
แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเก็บข้อมูลเก็บความรู้สึกดีๆกลับบ้านไปทุกคนเลยครับผม
โอเค ได้ครับผมขอบคุณคุณอ๊อฟมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ครับเพื่อเป็นการชมโขนให้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับทางศาลาเฉลิมกรุงก็ได้จัดการสาธิตการแสดงโขนโดยวิทยากรผู้ชำนาญนะครับมาให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้แบบพอสังเขปนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับอาจารย์เฉลิมศักดิ์ปัญญวัฒน์วงศ์ครับผู้กำกับการแสดงโขนศาลาเฉลิมกรุงและทีมงานครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เดอะสตาร์มา
ครับผมสตาร์นะ
ใช่ไหมครับผมไม่ค่อยรู้จักผมก็มีสตาร์คนเหมือนกันเนี่ย
ชื่อสตาร์นัน
ชื่อสตาร์นัน
ชื่อเล่นชื่อสแตมปี้
เงียบเลยเขาแนะนำคนอื่นนิดเดียวเนี่ยเขาแนะนำเขาเงียบเลยเอ้า
อันนี้อาจารย์เฉลิมศักดิ์ปัญญวัฒน์วงศ์ผู้กำกับโขนวันนี้
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดูโขนสั้นๆง่ายๆนะครับวิธีการดูโขนไม่ยากเย็นอะไร
ครับผม
ครับ
ทำไมต้องมีคนอย่างผมออกมา
มีพวกนี้คือคนพากย์นะครับเป็นตัวละครสำคัญในการแสดงโขนทั้งหมดถ้าไม่มีพวกนี้นี่โขนเดินเรื่องไม่ได้เป็นคนพากย์
ทำไมครับ ทำไมถึง
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโขนเนี่ยเขาปิดหน้าหมดทุกตัวตอนนี้เราเห็นพระนางเนี่ยไม่ปิดหน้าใช่ไหมครับสมัยก่อนปิดหมดเลยเพราะฉะนั้นเขาไม่พูดไม่ได้ก็ต้องมีคนพากย์แทนเหมือนอย่างในยุคนึงเนี่ยเราดูหนังมันก็ใบ้เขาก็จะมีคนพากย์แทนนะครับเรียกว่าภาษาท่า
ภาษาท่า
ภาษาท่าก็คือคำพากย์นี่ผู้แสดงก็จะใช้ภาษาที่แสดงออกทางท่าทางทั้งหมดเนี่ยประกอบกับ คำพากย์ก็เวลาเราดูโขนเราฟังคำพากย์แล้วก็ดูท่าทางต่างๆด้วยความเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใจเนื้อเรื่องที่มันเดินไปได้
ครับผม
นะครับ
เอาอย่างนี้มองไปไม่เห็นภาพครับคุณครูว่าเขาตีทำท่ายังไงอะไรยังไง
ตัวละครหลักมันมีพระนางยักษ์ลิง
ครับผม
ในการแสดงโขนมีพระนางยักษ์ลิงตัวละครหลักนี้เท่านั้นเองแล้วจะไปเป็นตัวอะไรนี่ก็แล้วแต่แต่ตัวหลักเนี่ยพระนางยักษ์ลิงที่เราถ่ายโปสเตอร์นี้ไว้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เลยเอาพระนางยักษ์ลิงมาสาธิตให้ดูว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาทำท่าต่างๆหมายความว่าอะไร
อ๋อ มีมาสาธิตให้ชม
ออกมีผู้สาธิตด้วย
โอ้ถ้าอย่างนั้นขอเชิญขอเสียงปรบมือให้กับผู้สาธิตพระนางยักษ์ลิงครับผม
เจอ แต่แนะนำด้วยว่าตัวไหนตัวพระนางยักษ์ลิง
ตัวแรกนะครับที่ออกมานี้เป็นตัวพระนะครับ
อันไหนพระ
นี่ครับ
นี่พระ
ครับผม
ทำไมถึงเป็นพระ